อ้อนทั้งวันยังไหวไหม darling มา sugar daddy บอกใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อมา sugar daddy บอกใจลาที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ No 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 darling ooh no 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 darling
Yo it's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ แปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดี เชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่ออะ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว
คุณบอกคุณเอาไปซื้อ ad โฆษณาไป200,000กว่า ผมก็เลยเอาหลักฐานที่มีเข้าแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดที่บ้านผม พอแจ้งเสร็จปุ๊บกระบวนการสถานการณ์โควิด แล้วก็ประกอบกับด้วยว่า ไม่ ส่วนราชการเนี่ยให้สัมภาษณ์ข่าวเรื่องนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันก็เลยเงียบมาตลอดจนสุด